วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำฝนดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ฝนก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ มาทำธุระค่ะ ฝนก็เลยจะแวะมาดูรถที่ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองนะคะ เห็น อ่าเพจเขาลงว่ามีรถเข้าใหม่เยอะมากนะคะ ก็เลยอยากแวะมาดูก่อนกลับบ้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้ฝนก็จะพาทุกคนไปที่ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ารถเข้าใหม่เยอะไหมแล้วก็มีคันไหนสวยถูกใจบ้างนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่อ่าบริษัท เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองนะคะ อยู่ตามซอยแล้วจะถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปลองก่อนว่าคันไหนถูกใจ ได้ขึ้นมาก็แวะมาดูค่ะทุกคน มันก็ไม่ไกลมากนะคะ อยู่เส้น ถนนเลี่ยงเมืองนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูค่ะ ค่ะทุกคน มีโซเฟอร์เรา โซเฟอร์คือใส่แว่นดำเนาะ เสี่ยวขั้นใดมานี่
วันนี้ว่าจะมาดู
อ่อนแห้ง
สิบล้อ กับหกล้อหกล้อพ่วง
เอารถโม่ปูนกลับบ้านอยู่บ่มานี่
มาดูดำฮะดำพ่วงอะ
มีหัวลากเข้าใหม่ด้วยนะ หัวลากเข้าใหม่น่าจะสองสองคันหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูกันครับ ถึงแล้ว
จะถึงแล้วค่ะ มีเห็นตะตึก ตึกก็กำลังสร้างใหม่ใหญ่มาก ถึงแล้ว แดดจัด ในทางเข้า โอ้โห ดูสีรถจอดเรียงกันเยอะมาก นี่ค่ะ ถึงแล้ว เค ยู เอ็ม คุ้มนะคะนี่ลุ้นรับรางวัลด้วยนะคะ มีลุ้นรับรางวัลอีก นี่ดูสิ โอ้รถเยอะมากค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้แค่แค่กล้อง